บันทึกไทยเบฟหน้านี้อยู่เคียงข้างกันเพื่อมรดกทางวัฒนธรรมกับเขาหมอรมณียธรรมสถาน ไม่ไกลจากชุมชนกุฎีจีนมากนักยังมีศาสนสถานที่สำคัญซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจพุทธศาสนิกชนในย่านนี้นั่นก็คือ Wat Prayoonwongsawat วรวิหารที่มีความงดงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ที่ใดโดยเฉพาะเขาหมอรมณียธรรมสถานแห่งความร่มรื่นคืออีกหนึ่งความพิเศษของพระอารามแห่งนี้
คำว่าเขามอกร่อนมาจาก คำในภาษาเขมรว่าทะมอแปลว่าหินนะเพราะฉะนั้นเขามอก็คือเขาที่ทำด้วยศิลาหรือหินโดยลักษณะคือเขาจำลองเอาก้อนหินมาสร้าง เป็นสวนหย่อม
เขาหมอ Wat Prayoonwongsawat วรวิหารจึงถือเป็นรมณียธรรมสถานอันรื่นรมที่พุทธบริษัทจากทั่วทุกสารทิศสามารถเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแห่งธรรมชาติที่หาไม่ได้จากที่แห่งใดในสยามประเทศ
เขามอเนี่ยไม่ใช่เป็นแต่เพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังมีความสำคัญทางศาสนามีพระเจดีย์อยู่จุฬามณีอยู่บนยอดเขา มีแม่น้ำล้อมรอบคือนาทีสีทันดรตามคติทางพุทธศาสนารอบแม่น้ำเนี่ยจะมีสิ่งก่อสร้าง สถาปัตยกรรมแบบยุโรปแบบโคธิก แบบจีนเพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่เนี่ยเหมือนกับได้มาดูศูนย์กลางจักรวาล
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมงานสมโภชพระอาราม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปี Wat Prayoonwongsawat วรวิหาร ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ Wat Prayoonwongsawat วรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร